สิบ อันดับตัวละครที่โง่ที่สุดในเรื่องวันพีชประจำช่อง Shinobi Rising ในคลิปนี้จะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising ในวันพีชอาจารย์โอดะมักจะชอบสร้างตัวละครที่มันมีบางอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่ภายในตัวเองออกมาหลากหลายตัวเลยล่ะครับ ตัวละครบางตัวเนี่ยก็จะดูเท่ ดู cool มากๆ แต่บางครั้งก็อาจจะหลงทางไปแบบง่ายๆ บางตัวละครก็ดูเอ๋อ ดูโง่แบบสุดๆ แต่ไอตัวละครตัวนั้นบางทีมันก็ดันเป็นผู้มีอำนาจ เป็นผู้มีอิทธิพล ใช้อำนาจของตัวเองไปในทางที่น่ารังเกียจ น่าหมั่นไส้แบบสุดๆ ทำให้พวกเราคนดูสามารถสัมผัสได้ถึงความมีมิติ มีเสน่ห์ของพวกเขาไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ สาเหตุที่อาจารย์โอดะทำแบบนี้เนี่ย มันก็น่าจะเป็นเพราะต้องการสร้างสีสันให้กับการ์ตูนเรื่องวันพีชมีตัวละครพวกที่น่าสนใจ แล้วก็สนุกสนานตามธีมของเรื่องให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นได้นะครับ และมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกชอบมากๆ รู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันพิเศษสุดๆ จนณเวลานี้ผมก็ยังไม่เห็นการ์ตูนเรื่องไหนสามารถสร้างรสชาติแบบนี้ออกมาได้เลยครับจนบางทีมันก็ตลกจนลืมไปเลยว่าตัวละครบางตัวเนี่ยมันก่อเรื่องราวเลวร้าย สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอะไรเอาไว้บ้าง อย่างในอันดับที่สิบครับ Roronoa Zoro เจ้าหมอนี่เรียกได้ว่าจะเป็นพระรองของเรื่องได้หรือเปล่านะ คือเอาจริงๆในเรื่องวันพีชเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าจะมีพระรองหลายคนซะเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นโซโลบ้างละลอบ้างละ แต่โซโลเนี่ยก็จะเป็นตัวละครหลักที่ปรากฏตัวออกมาเป็นตัวที่สองและได้เข้ามาเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางครับ character ของเขาเนี่ยมันก็จะดูสุขุม เยือกเย็น เขาเป็นคนที่ชอบแสดงความเหม่อลอยให้กับในหลาย ๆ เรื่องเลยครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องการต่อสู้แล้ว เขาก็จะให้ความสนใจกับมันเป็นอย่างมาก จนในบางครั้งก็น่ากลัวเลยล่ะครับ ความโง่ที่เราจะได้เห็นจากตัวของโซโลส่วนใหญ่ มันก็อาจจะมาจากการเหม่อลอยจนเกินเหตุ ส่งผลทำให้เขาเนี่ยหลงทางอยู่บ่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เกาะลอยฟ้า สกายเปียที่หลงอยู่ในป่านานๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขัน Devil Black Fight ก็หลงทางได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งๆที่ในบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งๆ แถมยังไม่มีกำแพงเลยด้วยนะ แต่ตรงนี้ก็คือโคตรฮาเลยนะครับ อาการหลงทางของโซโลเนี่ยมันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ และพวกเราคนดูก็จะได้เห็นมันอยู่ตลอดตลอดในการ์ตูนเรื่องวันพีชเลยล่ะครับ แต่เรื่องนี้มันก็ยังไม่ค่อยส่งผลกระทบกับผู้อื่นสักเท่าไหร่ครับ จะได้เป็นความฮาซะมากกว่า แต่ในอันดับถัดไปเนี่ยต้องทำเพื่อนๆ เอ๊ะได้อย่างแน่นอนครับ ว่าผมเอาเข้ามาอยู่ในแรงค์นี้ได้ยังไง กับอันดับที่เก้า Tony tony chopper ตัวละครชอปเปอร์เนี่ยเขาเป็นเรนเดียร์ที่ได้กินผลฮิโตฮิโตะโมเดลมนุษย์เข้าไปครับ นอกจากที่ชอปเปอร์จะสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นมนุษย์ได้แล้ว เขายังมีสติปัญญาจนสามารถศึกษาศาสตร์ขั้นสูง อย่างศาสตร์ทางการแพทย์ได้อีกด้วย ฟังดูดีใช่ไหมล่ะครับ ผมก็เลยหยิบเอาข้อดีตรงนี้ พาตัวของชอปเปอร์ไปจัดไว้ในอันดับที่หกในคลิปการจัดอันดับตัวละครที่ฉลาดที่สุดเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันตัวของชอปเปอร์ก็มีมุมที่โง่จนไม่สามารถให้อภัยได้อยู่ครับ คือเขาจะเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์มากๆจนขนาดที่โดนหลอกได้ง่ายๆเลยอย่างในช่วงหลังจากเหตุการณ์ time skip ที่กลุ่มหมวกฟางจะต้องกลับมาพบกันอีกครั้งที่เกาะชาบอดี้แต่ชอปเปอร์ก็ดันไปเจอเข้ากับกลุ่มหมวกฟางตัวปลอมครับแล้วก็ดันเชื่อว่าพวกนี้เนี่ยคือกลุ่มหมวกฟางเพื่อนของเขาเองจริงๆก็นะครับไม่ได้เจอกันมาตั้งสองปีบุคลิกรูปร่างอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง <laughs> และชอปเปอร์เนี่ยก็เดินตามพวกเขาไปแบบต้อยต้อยต้อยอยู่พักหนึ่งเลยนะจนสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถแยกตัวจริงตัวปลอมออกได้ครับจนกระทั่งได้มาพบกับตัวของอูซบและนามินั่นแหละถึงจะคิดออกได้ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเป็นตัวปลอมน่ะกลายเป็นว่าชอปเปอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเป็นห่วงมากๆเพราะว่าเขาถูกชักจูงได้ง่ายมากๆครับถ้าเจอเข้ากับคู่ต่อสู้ที่เหลี่ยมจัดๆหน่อยชอปเปอร์ก็อาจจะไม่สามารถเอาชนะคนคนนั้นไปได้แน่ๆเหมือนกับตอนที่เขาเจอกับชาร์ลอตเปโรสเปโรนั่นแหละครับพักจากกลุ่มหมวกฟางสักหน่อยมาดูในอันดับถัดไปครับกับอันดับที่แปดจังโก้หนึ่งในอดีตโจรสลัดลูกน้องของกัปตันคุโระแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาได้กลายมาเป็นทหารเรือลูกน้องของพลเรือฮินะแล้วล่ะครับวีรกรรมที่ทำให้จังโก้ดูโง่แบบสุดๆไปเลยก็คือความสามารถพิเศษของเขาครับนั่นก็คือการสะกดจิตที่จะสามารถทำให้เป้าหมายของเขาหลับได้แต่ว่าเป็นไงมาไงไม่รู้นะครับทุกครั้งที่เขาใช้ความสามารถนี้เขากลับกลายเป็นคนที่หลับซะเองอาจจะเป็นเพราะว่ายังฝึกฝนมาไม่มากพอนั่นเองครับแต่ก็เป็นอะไรที่ตลกตลกดีนะครับไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับใครมากไม่เหมือนในอันดับถัดไปครับกับอันดับที่เจ็ด Monkey D. Luffy เฮ้ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าผมกันนะครับว่าเอาตัวละครที่พวกเรารักเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำขนาดนี้ได้ยังไงมาหาว่าเขาโง่ได้ยังไงแถมยังให้อยู่ในอันดับที่เจ็ดซะด้วยคือตัวของลูฟี่เนี่ยเขาเป็นพระเอกจากเรื่องวันพีชเนาะวีรกรรมความโง่ของเขามันเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเด็กเลยครับตั้งแต่การพิสูจน์ความเก่งเจ๋งของตัวเองเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของ Shanks ผมแดงด้วยการเอามีดเสียบเข้าไปที่ใต้ตาของตนเองเกิดเป็นรอยแผลขนาดใหญ่แต่สุดท้าย Shanks ก็ไม่ได้รับตัวของลูฟี่เข้ามาร่วมออกเดินทางไปด้วยอยู่ดีครับหรือในตอนที่ศึกเดวิลแบ็กไฟท์ทั้งที่มีความเสี่ยงสูงที่จะต้องสูญเสียเพื่อนทั้งกลุ่มไปแต่ตัวของลูฟี่ก็ยังเลือกที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเดวิลแบ็กไฟท์กับพวกฟ็อกซี่อยู่ดีโดยที่ไม่มีแผนสำรองและไม่รู้กฎกติกาการแข่งขันอะไรเลยด้วยคือทุกครั้งที่ลูฟี่ถูกยั่วยุด้วยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะตอบรับการยั่วยุเหล่านั้นทุกครั้งไปครับแต่สิ่งที่ทำให้ตัวของผมรู้สึกหงุดหงิดในตัวของลูฟี่มากที่สุดเลยก็คือตอนที่เขากินข้าวของทามะจนหมดในวันพีชภาควาโนคุนี้ครับจนตัวของทามะเนี่ยไม่มีอะไรจะกินและต้องไปกินน้ำเสียในลำธารเพื่อที่จะประทังชีวิตของตนเองจนในท้ายที่สุดแล้วทามะก็ได้รับสารพิษจากน้ำนั้นและป่วยเป็นไข้จนเกือบตาย ฉากนั้นเนี่ยผมงีบจัดเลยครับทำให้ผมคิดว่าไอ้ลูฟี่เนี่ยมันเป็นพระเอกที่โง่ที่สุดในโลกเลยหรือเปล่านะแต่ก็ต้องยอมอภัยให้กับเขาทุกครั้งไปครับเพราะถึงแม้ว่าตัวของลูฟี่จะเผลอทำตัวโง่ๆไปบ้างแต่เขาก็สามารถรับผิดชอบและแก้ไขทุกเรื่องทั้งหมดที่ตัวเองก่อขึ้นมาได้ทุกครั้งไปครับในคลิปนี้เนี่ยพูดถึงกลุ่มหมวกฟางไปเยอะเลยเนาะเราไปดูตัวละครกลุ่มอื่นกันบ้างครับกับอันดับที่หกบาโทโรมิโอจริงๆเจ้าหมอนี่ก็เป็นติ่งเป็นแฟนคลับตัวยงของกลุ่มหมวกฟางที่อาสาตัวเองเข้ามาเป็นหนึ่งในกองกำลังของกลุ่มหมวกฟางครับดูเผินๆแล้วเขาก็ดูจะเป็นคนที่จงรักภักดีแล้วก็พึ่งพาได้ในระดับหนึ่งจากความแข็งแกร่งของผลปีศาจผลบาริบาริหรือผลบาเรียที่เขากินเข้าไปใช่ไหมล่ะครับแต่ความโง่มันก็บังเกิดกับเขาจนได้ครับเมื่อตัวของบาโทโรมิโอเนี่ยเข้าโจมตีหมู่เกาะที่อยู่ในอาณาเขตของหนึ่งในสี่จักรพรรดิคนปัจจุบันอย่าง Shanks ผมแดงแถมยังไปเผาธงของพวกเขาอีกทั้งๆที่ตัวของลูฟี่และ Shanks เนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาตลอดครับแต่เจ้าหมอนี่มันก็ดันไม่รู้เอาซะเลยไปก่อเหตุทั้งหมดได้อย่างคึกคะนองจนถูกตัวของหยาซบพ่อแท้ๆของอูซบสั่งสอนด้วยการยิงปืนนัดเดียวระเบิดเรือทั้งลำของบาโทโรมิโอทิ้งได้อย่างเหี้ยมโหดสุดๆไปเลยนั่นเองครับจนในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่รู้ชะตากรรมของบาโทโรมิโอเลยครับว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้างแต่สำหรับในอันดับต่อไปเนี่ยเราก็พอจะได้เห็นชะตากรรมในปัจจุบันของเขาอยู่บ้างครับกับในอันดับที่ห้ามิสเตอร์โฟหนึ่งในขุนพลขององค์กรบาร็อกเวิร์กองค์กรลับใต้ดินของหนึ่งในอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างครอกโคไดที่ไต่เต้าจนพาตัวเองขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สี่ของกลุ่มจนได้แต่ด้วยเหตุใดอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะเป็นเพราะความแข็งแกร่งในการใช้กระบองเหล็กขนาดใหญ่หวดลูกระเบิดที่ถูกยิงออกมาจากปืนที่กินผลปีศาจผลหมาเข้าไปอย่างราชูโจมตีใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำก็เป็นได้แต่สิ่งที่เจ้าหมอนี่ได้ทำตัวโง่ๆไปมันก็จะมาจากเหตุการณ์การต่อสู้ที่อาณาจักรอาราบัสตานี่แหละครับในตอนนั้นตัวของอุซบเขาสามารถแก้ทางท่าไม้ตายสุดยอดสู่สารตัวตุ่นของมิสเมอรี่คริสต์มาสกับมิสเตอร์โฟได้ด้วยการเลียนแบบเสียงของมิสเมอรี่คริสต์มาสทำให้ตัวของมิสเตอร์โฟเนี่ยแยกแยะเสียงของอูซบกับมิสเมอรี่คริสต์มาสไม่ออกครับและฟาดไม้กระบองหนักสี่ตันเข้าไปที่หน้าของเธอส่งผลให้ทั้งคู่ได้รับความพ่ายแพ้ไปในเหตุการณ์นั้นนั่นเองครับซึ่งการต่อสู้ของทั้งสี่คนนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สนุกที่สุดช่วงหนึ่งในภาคอาราบัสตาเลยนะยังไงเราก็ move ไปยังภาคเกาะลอยฟ้ากันก่อนดีกว่าครับกับอันดับที่สี่เกดาสึเจ้าหมอนี่คือหนึ่งในองครักษ์ของมหาเทพแห่งเกาะลอยฟ้าสกายเปียครับเขามีฝีมือในการต่อสู้ด้วยไดรอัลที่ร้ายกาจมากๆแต่ในการต่อสู้ที่ต้องมาเจอกับ Tony tony chopper เขาก็ดันโชว์โง่ไปในหลายๆฉากเลยครับ ที่ผมก็คาดเดาว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยอาจจะมีอาการสมาธิสั้นหรือเปล่าที่ไม่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยร่างกายมันจะเกิดการรวนอย่างการที่เขาต้องการที่จะกอดอกหมอนี่ก็กอดอกตัวเองไม่ได้สักทีเกิดเป็นท่าทางแปลกพิสดารขึ้นมาครับและในบางครั้งเวลาที่เขาต้องการจะพูดอะไรออกมาแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเม้มปากเอาไว้จนไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษาคนให้รู้เรื่องได้และในตอนสุดท้ายของการต่อสู้ที่ตัวของเขาเนี่ยได้พุ่งหน้าลงไปบนก้อนเมฆเขาก็ได้เผลอไปติดเครื่องไอพ่นที่เท้าของตัวเองจนทำให้ร่างของเขาพุ่งทะลุก้อนเมฆลงไปโผล่ยังทะเลสีฟ้าไกลเลยครับทีนี้ในตอนปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่รู้เลยครับว่าเจ้าหมอนี่มันสามารถกลับขึ้นมายังทะเลสีขาวบนสกายเปียหรือเกาะลอยฟ้าได้หรือเปล่าแต่ทุกตัวละครที่กล่าวมาทั้งหมดในแรงนี้ก็อาจจะยังไม่น่ารังเกียจเท่ากับตัวละครในอันดับถัดไปที่ผมกำลังจะพูดถึงเขาครับกับอันดับที่สามเซนชาลอสตัวตึงจากเผ่ามังกรฟ้าผมเชื่ออย่างหมดหัวใจเลยครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครในอันดับต้นๆที่แฟนๆวันพีซต่างพากันรังเกียจเขาแน่ๆครับเพราะนอกจากจะมีนิสัยโหดร้ายผิดมนุษย์ไม่สนศีลธรรมโดยการที่อยากจะได้ผู้หญิงคนไหนก็ชี้เอาไม่สนว่าเธอจะเป็นลูกเมียของใครก็ตามด้วยซ้ำแถมถ้าไม่ยอมให้หรือขัดขวางเนี่ยก็จะถูกสังหารอย่างเลือดเย็นซะยิ่งกว่าการล่าสัตว์ซะอีกครับเรื่องราวความโง่ของเซนชาลอสที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาเล่าในคลิปนี้มันเกิดขึ้นในวันพีชภาคการประชุมโลกลิเวอรี่ที่แมรี่จัวครับไอเซนชาลอตเนี่ยมันก็เหลือบไปเห็นเจ้าหญิงเงือกชิราโฮชิแล้วก็เกิดถูกใจในตัวเธอขึ้นมาอยากจะได้มาเป็นเจ้าของซะเหลือเกินก็เลยชี้จะเอาให้ได้ใครห้ามก็ไม่ฟังใครขวางเนี่ยก็จะถูกตัวของไซเฟอร์โพลอีจิสซีโร่อย่างร็อบลุจิฆ่าทิ้งครับการกระทำของเจ้าหมอนี่มันชั้นต่ำมากๆจนสุดท้ายก็ได้ตัวของเซนเมโอกาสเข้ามาช่วยสั่งสอนแต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้ตัวของเซนชาลอตหยุดลงครับในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ได้เข้าจู่โจมตัวของชิราโฮชิอีกครั้งแต่ในครั้งนี้ ซี พี ซี โร่ ไม่ได้อยู่ช่วยเขาอีกแล้วครับเมื่อการป้องกันเปิดโล่งเขาก็ได้ถูกองครักษ์ขององค์หญิงรีเบคก้าอย่างตัวของเลโอและไซเข้าโจมตีด้วยท่าไม้ตายจนอาการสาหัสหัวย่นเป็นตะภาพน้ำกันเลยทีเดียวครับทำเอาแฟนๆวันพีชต่างพากันกำหมัดสะใจให้กับฉากนี้เช่นเดียวกับตัวละครในอันดับถัดไปครับอย่างอันดับที่สองสแปดัมเจ้าตัวละครตัวนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานไซเฟอร์โพที่ปรากฏตัวออกมาในวันพีชภาควอเตอร์เซเว่นในสมัยนั้นเนี่ยเขาเป็นถึงหัวหน้าของหน่วย ซี พี ไนน์ หรือก็คือเป็นหัวหน้าของพวกรุจิคาคุอะไรพวกนั้นเลยครับสาเหตุที่ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่ามีความแข็งแกร่งหรือเป็นคนที่วางกลยุทธ์ได้อย่างชาญฉลาดอะไรหรอกนะครับแต่เขาเกิดมาเป็นลูกชายของสแปดีนหัวหน้าหน่วยไซเฟอร์โพคนก่อนก็เลยได้เส้นสายมาจากพ่อของตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้าของ ซี พี ไนน์ ได้นั่นเองครับ ความโง่ของสแปดัมปรากฏให้เราได้เห็นกันในช่วงท้ายของวันพีชภาค เอ เอ็น อี เอส Lobby ครับ ในระหว่างที่เจ้าหมอนี่เนี่ยมันกำลังฉุดกระชากลากถูโรบินขึ้นไปที่หน้าประตูแห่งความยุติธรรม ไอ้หมอนี่มันก็ดันควักหอยทากสื่อสารทองคำที่เป็นตัวจุดชนวน ตัวสตาร์ทเริ่มปฏิบัติการ Buster Call ออกมาสื่อสารไปยังลูกน้องเฉยเลยครับ คือคุณคิดว่ามันโง่ขนาดไหนกันที่หยิบหอยทากสลับตัวกันได้แบบนี้ แถมยังเอาหอยทากอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเปิดสวิตช์เผยแพร่แผนการชั่วร้ายที่ตัวเองกำลังจะก่อให้แพร่กระจายออกไปหาทหารเรือระดับลูกน้องได้ยินกันอย่างทั่วหน้า ประจานความชั่วของตัวเองไปอีก ถ้าไม่หยิบไอ้สแปดัมขึ้นมาไว้ในอันดับบนๆของแรงตัวละครที่โง่ที่สุดในเรื่องวันพีชเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะมาอยู่ตรงจุดๆนี้แล้วล่ะครับ แต่ถ้าตัวละครที่โง่ที่สุดในเรื่องวันพีชณเวลานี้ ที่พอพูดถึงแล้วนึกหน้าออกเป็นอันดับต้นๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าเอ็ดเวิร์ดวีวิลตัวละครที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นลูกชายแท้ๆของโจรสลัดในตำนานอย่างหนวดขาวกับมิสบักกิงแฮมเป็นตัวละครที่ผมยกตัวอย่างฉากโง่ของเขาออกมาได้ยากมากๆครับ เพราะว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยมันโง่ทุกฉากเลยจริงๆ คือวีวิลเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่คิดอะไรไม่ออกในระดับที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรเป็นอันดับถัดไปเลยทีเดียวครับ ต้องรอให้แม่อย่างมิสบักกิงแฮมมาคอยออกคำสั่งอยู่ตลอด จึงจะสามารถลงมือทำอะไรได้ แต่ในขณะเดียวกันเจ้าหมอนี่ก็มีความอันตรายเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งของเขามันเป็นของจริง ทำให้คนทั่วไปเนี่ยยากที่จะต้านทานเขาได้จริงๆครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปครับ อาจารย์โอดะได้สร้างตัวละครที่มีมุมโง่ๆแบบนี้ออกมามากมายเต็มไปหมดในเรื่องวันพีชเลยครับ ซึ่งทำออกมาแค่คลิปเดียวมันก็อาจจะเล่าไม่หมด เล่าไม่ครบทุกตัวนะ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จัดอันดับตัวละครที่โง่ที่สุดในเรื่องวันพีช episode ที่สองก็แล้วกันนะครับ คือที่มาของคลิปนี้เนี่ยมันก็มีน้องคนนึงขอเราเข้ามาครับว่าอยากจะให้ผมลองจัดอันดับตัวละครที่โง่ที่สุดในเรื่องวันพีชดูบ้าง น้องน่าจะไปเห็นคลิปที่ผมทำการจัดอันดับตัวละครที่ฉลาดที่สุดในเรื่องวันพีชมาแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่อยากจะดูการจัดอันดับตัวละครในเรื่องวันพีชตามสไตล์ตามความคิดเห็นของช่อง Shinobi Rising ของเรานะครับ คือมันรู้สึกดีนะที่ได้รับรู้ว่ามีคนอยากจะดูช่องของเราอยู่ มันก็ช่วยเติมไฟในใจของผมให้อยากสร้างผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ เพื่อนๆก็สามารถขอคอนเทนต์กันเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้ามันเป็นคอนเทนต์ที่ผมและเพื่อนๆผู้ติดตามในช่องของเราหลายๆคนสนใจ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่เราไม่เคยทำมาก่อน ผมก็จะสรรหาทำมาให้ได้ดูกันแน่ๆครับ ขอเพียงแค่ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ จากช่อง Shinobi Rising แล้วก็ขอขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านที่สมัครเป็น Membership เข้ามาให้เราในทุกๆเดือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ